สวัสดีครับวันนี้มา มาหาน้องน้ำเพชรกับแม่ทองศรีกันหน่อยนะครับผมในบรรยากาศที่บอกเลยว่าฝนตกอยู่นะครับในขณะนี้นะครับ นี่ควานกำลังอาบน้ำให้กับ น้ำเพชรนะครับกับแม่ทองศรีของเรานะครับผม ดูครับตอนนี้อยู่ใน ในคอกนะครับผม นี่ฮะดูครับ น้ำเพชรของเราก็น่ารักมากนะครับตอนนี้โตจะโตเท่าแม่แล้วนะครับผมดูครับผมนี่ หน้ายังไม่ออกเผือกเลยนะ นะแดงบุญ หน้าน้ำเพชรยังไม่ออกเผือกเลยนะ ยังเนาะ อ่า <laughs> นี่นะครับดูครับแม่เขาแบบโอ้โหขนายาวนะครับนี่ ดูดิ น้ำเพชร โอ้น้ำเพชรถูคันอยู่ โอ้ได้ใจเลยนะครับดูว่า <laughs> น้ำเพชรสบายเลยนะครับอยู่กับแม่ตลอดเลยนะครับผม ห่างจากแม่ไม่ได้เลยนะครับร้องเลยนะครับ ติดแม่เลยนะครับผมแม่ ทองศรีของเราก็รักลูกมากนะครับผม ไม่ทำร้ายน้ำเพชรนะครับผม ไม่อะไรเลยนะครับกินหญ้ากินอะไรด้วยกันหมดเลยนะครับ อันนี้น้ำเพชรอายุเท่าไหร่ละควาน
หกหกปีครับหกขวบ
หกปีหกเดือน
หกขวบหกขวบ
หกขวบเนาะหกปีเนาะ
หกปี
หกปีนะครับ โอ้อยู่กับแม่นานมากนะครับดูครับ ดูว่าควานอาบน้ำอยู่ให้นะครับผม ฟินนะครับ สบายครับความสุขนะครับดูดิครับ ดูเอาหน้าชนกันเลย <laughs> ดูนะครับดูน้ำเพชรดิ มีความสุขมากเนาะน้ำเพชรเรา ดูดิครับ มีความสุขครับได้อยู่กับแม่นะครับ ตลอดนะครับผม นี่ฮะควานก็ อาบนะอาบตัวหน่อยนะครับฝนตกครับเล่นฝุ่นนะครับนี่ฮะ ทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาดวงครับ
ทำความสะอาดโรงหน่อยครับผมดูแม่ทองศรีของเรา ว้า <laughs> มีความสุขครับดูครับแม่ทองศรีของเรานะครับ นี่ฮะ ดูครับขนายเอกของเรานะครับ น้ำเพชรเราเด่นมากนะครับ หายากมากนะครับช้างพังที่มีขนายข้างเดียวนะครับผมนี่ มีข้างเดียวนะครับผม โอ้ยฮอต มีข้างเดียวนะครับอีกข้างนึงไม่มีนะครับผม อ่าจุดเด่นน้ำเพชรของเรานะครับมีขนายข้างนึงนะครับผม ข้างเดียวนะครับ นี่ฮะดูดิครับ เอ้ทองสีของเรา
แต่เราก็ทำความสะอาดหน่อย เพราะว่าตรงนี้เรามาอยู่ทุกวันนะครับ
อยู่ทุกวันแล้วเหรอตอนเนี้ย
ครับครับ
โอ้โห
ทุกวันครับ ช่วงบ่ายนะครับ
ช่วงบ่ายอยู่ทุกวันเนาะอันนี้จะเป็นโรงที่ สองแม่ลูกนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่ปางของเรานะครับก็จะ มาป้อนอาหารมาหาน้องน้ำเพชรได้นะครับผม เราก็เปิดทุกวันนะครับผม เปิดทุกวันนะครับสองแม่ลูกก็จะมาต้อนรับนะครับผม ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับตลอดทุกวันนะครับผมช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายนะคุณบุญ
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
บ่ายเนาะช่วงบ่ายเนาะ
ครับ
บ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมง
ครับสิบสามนาฬิกานะครับผม
ถึง ถึงสี่โมงสามโมงครึ่งครับ
จนถึงสามโมงครึ่งนะครับ ดูดิครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็สามโมงครึ่งครับ
วันธรรมดาก็สามโมงครึ่งเนาะ
ครับ
อ๋อ วันเสาร์อาทิตย์ก็
สี่โมงครับจะเริ่มสี่โมง
สี่โมงครับเลิกที่ปางเราเลิกสี่โมงนะครับผม
เฮ้ย
ดูน้ำเพชรดีครับ
เฮ้ย
นี่ขนาดข้างเดียวนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวนี้สูงสูงมากเลยนะครับ จะเท่าแม่แล้วนะครับผม
เฮ้ย
ดูนะครับ
โน่ ไปลงเลยนะ
ฟานก็ดูแลอย่างดีนะครับทำความสะอาดอาบน้ำดูแลทุกอย่างนะครับผม
ไปลงเลยนะ
น้ำเพชรเรามีความสุขมากนะครับได้อยู่กับแม่นะครับอารมณ์ดีนะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อยู่กับแม่นะครับเป็นแม่ลูกกันนะครับผม ดูครับ น่ารักไหมครับน่ารักไหมครับผม ดูครับ ท้องสีของเรา พิงกับเสาเลยสบายนะครับสบายเนื้อสบายตัวนะครับผม หนังสีน้ำเพชร ดูดิดูดิ
พ่อผมบอกไปลงดื้อตึ้ม
ดูครับจับ จับหางแม่ตลอดเลยนะครับดูดิครับ น้ำเพชรเราบอกรักแม่ตลอดทุกวันเลยนะครับผม
เฮ้ย
คุณฮอดล้าง โอ้โหคุณฮอดเราแบบล้างให้สะอาดเลยนะครับ แม้แต่หลังช้างเลย เป็นดินเป็นโคลนก็จะล้างให้หมดเลยนะครับดูว่า ไม่ให้นอนนะครับ เดี๋ยวเมื่อยขาเนาะไม่เอาเนาะ
ครับ ข้างล่างเป็นสไตล์ครับ
จะตายเนาะ
อ่า
วันนี้เป็นวันที่สองแม่ลูกได้อาบน้ำเต็มที่นะครับผม โอ้โหด้านนอกก็ฝนตกนะครับผมดูฮะด้านล่างก็จะมีช้างอยู่นะครับ นี่ฮะฝนตกนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม นี่ยังเป็นที่พักของควานนะครับผม อาศัยที่นี่เลยนอนที่นี่เลยนะครับผม นี่เป็นโรงช้างนะครับเนี่ยฮะ ที่พักของควานนะครับที่อยู่ในปางนะครับผม ดูเลยครับ
ก็ประมาณ
ครับก็จะพา สองแม่ลูกนะครับกลับที่พักแล้วนะครับ ไปอยู่ในโรงที่หลักของเขานะครับผม ก็ นี่ฮะน้ำเพชรดูดิครับผม โอ้ยขนาดข้างเดียวดูดิ นี่ฮะ
โอเค
มีขนาดข้างหนึ่งนะครับดูโอ้โห
บนนะ
สุดยอดเลยขนาดเอกนะครับผมดูฮะข้างนี้มิดชิดเลยไม่มีนะครับผมตันนะครับ ข้างหนึ่งยาวเลยนะครับผม ขนาดข้างหนึ่งนะครับน้ำเพชรของเรานะครับผม นี่ฮะ ได้กลับที่พักกันแล้วนะครับผม สองแม่ลูกของเรานะครับผม นี่นะครับผมแม่ลูกของเราเดินทางอยู่นะครับ อันนี้เป็นโรงช้างนะครับที่อยู่ของพลายบุญเป้งนะครับผม <laughs> นี่ฮะ เหล่าช้างครับที่อยู่ที่นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็น ออก้านะครับของออก้า แล้วก็แม่มาของเรานะครับผม โอเคในขณะนี้เราก็เดินกับน้องน้ำเพชรของเรานะครับผมเฮ้ย เพชรอ่ะ นี่ฮะส้ม อ่ะกินป่ะ ไม่กินนะครับผมตอนนี้เดินทางนะครับก็จะพาสองแม่ลูกนะครับกลับที่พักของเขานะครับผมในโรงนะครับผม นี่ฮะ ทุกเช้าก็เดินออกกำลังกายนะครับตอนนี้ตอนตอนเย็นแล้วนะครับผม นี่ฮะ บน มาบัก ไม่กิน อ่ะบน น้องน้ำเพชรน่ารักนะบน ขนาดข้างหนึ่ง อ้าวตกแล้วนั่น เป็นส้มนะครับผม วันนี้เราไม่มีรางวัลให้เขาเลยนะครับผม เนี่ย น้ำเพชรมา ให้แบบวน บน โอ้ยตกแล้ว โอ้โหนะครับนี่ดูครับ นี่นะครับน้องน้ำเพชรของเรานะครับผมโอ้โหดูดิ ติดเราซะแล้ว นี่ ไป ดูฮะ สองแม่ลูกของเขาของเรานะครับผมดูดิครับ กำลังกินหญ้าอยู่นะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็ถึงที่หลักของเขาแล้วนี่จะเป็นหญ้าของน้ำเพชรกับแม่ทองศรีของเรานะครับผม ดูดิครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นหลักที่อยู่ของเขานะครับผมในโรงนะครับผม นี่นะครับผมก็อยู่ที่นี่นะครับ กลางคืนก็จะนอนตรงนี้เลยนะครับผม กลางวันก็จะไปอยู่ด้านล่างนะครับมารับนักท่องเที่ยวนะครับทุกเช้าก็จะเดินออกกำลังกายนะครับผม นี่ฮะ ว่าไงครับ นี่คุณฮอดของเราผู้ดูแลแม่ทองศรีนะโอ้โหแม่ทองศรีอ้วนจังเลยนะคุณฮอด
ครับ
โอ้
อ้วนมากเลย
อยู่ดีเนาะอยู่ดีกินดีมากนะครับผม
ครับ เราต้องใส่ใจครับ
ต้องใส่ใจนะครับ
อ่าใส่ใจครับช้าง เวลาช้างดีใจมันก็อ้วนครับ
อ๋อนะครับ ดูแลดีช้างก็อ้วนเนาะ
ครับ
นี่ฮะช้างพังเราก็ต้องดูแลดีๆนะครับผม เขาจะดูมีความสุขแล้วก็อ้วนนะครับเพราะว่า ไม่มีการตกมันอยู่แล้วครับช้างพังของเราคือเลี้ยงเต็มที่นะครับผม น้ำเพชรเราดิ หรือควานเรียกก็ยังไม่ไป ดูครับ น้ำเพชรไม่ไปเหรอฮะ ดูดิ
เดี๋ยว
ไป ควานเรียกนู้นแล้วไป
ได้ยังได้ยัง
โอ้ยติดเราแล้วไม่ไม่ติดควานซะแล้วดูดิ ตา ใสๆของน้ำเพชรดูดิครับ อ่าดูดิ นี่ฮะได้ที่อยู่ของ ทองสีกับแม่เขานะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะก็จะมีช้างแม่มูลด้วยครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นี่ฮะ อ่าเนี่ยแม่ทองสีของเราอยู่ตรงนี้คุณฮอด โอ้โหอ้วนจังเลยนะครับคุณฮอดดูแลเนี่ยโอ้โห ช่วงนี้เป็นไงบ้างคุณฮอด สบายดีป่ะครับ
สบายดี
เมื่อ
<laughs>
เมื่อวานก็ไปตัดหญ้ามาเนาะ
ครับ
นี่ตัดหญ้าให้น้ำเพชรกับแม่เนาะ
ครับ
โอ้โห เป็น
ช่วงนี้ต้องช่วยๆกันนะ
ดื้อไหมครับดื้อไหมน้ำเพชรกับทองสีอะตอนนี้
ไม่ไม่ดื้อเท่าไหร่นะ
ไม่ดื้อเท่าไหร่เนาะแต่ติดกัน
ครับ ฟังกันเป็นธรรมดาแม่ลูกกันครับ
อ๋อ
อ่าก็ต้องห่วงกันเป็นธรรมดา
ครับนี่นะครับ
ครับ
ทองสีนี่รักลูกมากเนาะ
ครับ
ก็น้อยมากที่จะจะมีช้างที่รักลูกจนอายุจนหกหกปีเนาะอยู่ด้วยกัน
ครับ
ในตีมเคยแตะลูกไหมพ่อ น้ำทองสีอะ
รู้สึกว่าไม่ไม่เคยมีครับ
ไม่มีเนาะอืมแสดงว่า
ไม่มี
ทองสีของเรานี่รักลูกจริงๆนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นบางเชือกนี่แตะแล้วเนาะ
ครับ
อืมนี่นะฮะ ก็นี่นะครับจะเป็นควานนะครับ คุณฮอดของเราผู้ดูแลทองศรีนะครับแม่ทองศรีของเรานะครับ ทีนี้ก็จะดูแลเป็นประจำคือหนึ่งคนก็หนึ่งเชือกนะครับ ดูแลประจำนะครับ ผม
ครับ
เนี่ยคุณฮอดนะครับ ผม
ครับสู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับ นี่นะฮะก็น้ำเพชรของเรานะครับ ผม นี่ <laughs> ดูครับ สาวน้อยของเรานะครับ ผม
ดาราน้อย
ดาราน้อยของเรานะครับขนาดก็มีข้างเดียวน่ารักมากดูครับ ผม ถูคันหน่อย ยะ <laughs> นี่ฮะ ก็ดูแลเหมือนลูกเลยนะครับ ผม ควานก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวผมเริ่มพักมาตัวมาแล้วครับ
นะฮะก็นี่นะครับ แม่ลูก น้ำเพชรกับแม่ทองศรีนะครับ ของเรานะครับ ก็อยู่ดีกินดีมากนะครับ ผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผม น้ำเพชรกับแม่ทองศรีก็บอกเลยว่าสบายดีมากนะครับ ผม อยู่ดีกินดีนะครับ ควานดูแลดีมากนะครับ ผม นี่นะครับ ก็มีความสุขนะครับ อาบน้ำ กินหญ้านะครับอ้วนกลมสมบูรณ์มากนะครับ ผมนี่ฮะ น่ารักครับผม อยู่ดีกินดีมากนะครับ ผม
เปล่า
โอ้โหครับนี่ฮะ ดูครับน้ำเพชรของเรานะครับ
มันเลยกระดุกกระดากัน
โอ้ ฮะ
เนี่ยก็ต้องกระดุกกบเนาะ
โอ้ย
ด่ายอมเลย
นี่นะครับผม น้ำเพชรนะครับผมดูดิครับ
กล้องเลย นี่กล้อง
ดูดิไฟขากินเลย
กล้องฝั่งนู้น อ่ะเด็กกล้องเด็กเด็ก เด็กแค่เนาะ บนเนาะ เด็กแค่
อ้าวส่งส่งความคิดถึงให้ เอฟ ซี หน่อยแล้ว นี่นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม
ตอนที่เรา เด็กล่าง
สวัสดีครับ